เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คนดูก็กระพืบหมดเลยพี่ มันไม่น่าดู เอาใหม่เอาใหม่ เออค่อยๆ smooth smooth อ่ะ สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสอนตัดผมฟรีนะวันนี้ ช่างใหญ่จะมาสอนตัดผมทรงอะไรก็ยังไม่รู้เลย เดี๋ยวให้ช่างตู่เขาพูดนะครับบอกแล้วกัน เอาทรงอะไรช่างตู่ ตัดผมทรงอะไร
รองทรงสูงตอนแรก skinhead แต่ผสมรองทรงสูง ใช้รองฟันเบอร์สอง
เอาดูดูดู
ทำหลายทรงก่อน skinhead แล้วก็เก็บ ให้เป็นทรงทหารดูขอบ
ตัดยังไงตัดยังไงวันนี้ตัดยังไงทรงเนี้ย ช่างตู่ ตัดยังไงตัดให้โหลนเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เป็นหัวโหลนไปเลย หายเครียดหรือยัง
เครียดอยู่
เราจะเครียดอยู่เหรอ ระบายกับใครก่อนดี
ระบายระบายกับอาจารย์ระบายกับอาจารย์ก่อน
โมโห ระบายกับไอพี่โอดีกว่าไหม คนขับรถ
จะโทษคนขับหรือ ไอ้รถเนี่ย
ผมว่าโทษตัวเองดีกว่า
เออ จะโทษคนขับหรือโทษรถเนี่ย เดี๋ยวต่อไปไม่ไว้ใจใครละถือไปเองดีกว่า อันนี้ก็ไม่ใช่รองฟันของมันนะทำงานลำบาก
เอาไถจวดๆเลยยาวๆขึ้นไปเลย
ยาวไม่ได้มันไม่ดี
เออไถไป ไป
ยาวไม่ได้แบตเตอเลี่ยนไม่ดี แบตเตอเลี่ยนจะกินหัวคนอยู่เนี่ย
เอาไถไป ไถขึ้นมานี่จะเหลือไว้ทำไมไถขึ้นมาเออนั่นน่ะ ผมมันชี้ไปไหนมันไม่เกี่ยวไปโทษแบตเตอรี่ได้ไงเรา ถ้ามันไถไม่ได้มันไถไม่ได้ตั้งแต่ทีแรกแล้วพี่ไถไม่หมด ไถสวนมา จับอย่างนี้จับแบตเตอรี่ที่สองไถจวดยืนตรงนี้ก็ได้ไถไปเลย อืม
เจ็บไหมคะคุณลุงเจ็บไหมคะ ไม่เจ็บเหรอคะ
ครับ
มันไม่กินหัวเนาะ
ข้างล่างใส่ทิ้งที่ข้างล่าง อืมนั่นแหละ มีพลังก็ปลดปล่อยออกไป พลังแห่งความโกรธเกลียดโลภรัก หลง ปล่อยลงไปเลย ตัดไส้สวย เอาให้สุดฝีมือ นั่นแหละ
โอ้
เอาออกไปเลยเอาไปโยนไปเลย
เอาออกออกก็ได้ค่ะคุณลุงออก
ไปเดินไปเดินไป เอาพอถอดรองฟันออกเลย กันขอบเลย ไม่ต้องเดินไปไหนนะยืนอยู่นี่นะไม่ต้องดับเครื่องเลยนะ เอา กันขอบเลย กันขอบลงมาเลยด้านหลังอ่ะ กันกันขอบยังไง เอาใหม่ จิกลากลงจิกลากลงลืมหมดแล้ว เอา เรียนมาแล้วการโค้งกับตรงอ่ะ แค่ลายตรงลายโค้งเรียนมาแล้วไม่ใช่ไม่เรียน การทำเป็นตัวยูด้วยนะ ดูที่เหมือนไหม ได้อยู่ตัวนี้หนาไปหน่อย หวีในมือนะสไลด์ออกนิดนึง คว่ำหวีลง นอนหวีนอนหวี คว่ำนอนอ่ะ ไม่ใช่ คว่ำแล้วอย่างเงี้ยแล้วก็ไถแค่นี้เอง
อืม
นั่นแหละ มามาเดินมา ไถไปให้หมดดิขนองค์ขนอ่อนอ่ะเหลือทำไมล่ะ ไปใช้ด้านถี่มันจะไปเข้าไงล่ะ เราใช้รองฟันเบอร์สองใช่ไหม ตอนเก็บรายละเอียดก็ใช้ใช้หวีด้านห่างนี่ มันจะเข้าง่ายเออ นั่นแหละ
มันจะไม่เลยค่ะไม่ไม่
เราพับหูลงมาใช้มุมด้านซ้ายเก็บเออนั่นแหละ เอาใหม่ไม่โดน ใช้มุมด้านซ้ายเนี่ยเก็บนี่สายตาอยู่นี่ค่อยๆเก็บเข้าไปเนี่ย ใช่ไหมพับหูไปข้างหลังเอาใหม่ เดี๋ยวให้มันกินเยอะกินนิดเดียว หยุดก่อนใช้มุมด้านขวาเก็บกันขอบเลยกันขอบอย่างเงี้ยเนี่ยกันขอบอย่างเงี้ย กันขอบ เออนั่นแหละ นั่นแหละ ข้างหน้ากันเลย กันเป็นรูปตัวยู ตั้มมีคนเอามาไหม
ก็อยู่ในนั้นหมดอ่ะ
ไม่เอามา ไม่เชื่อใจใครแล้วงวดหน้า
หมดหน้าเอาไปบ้านละ
เบื่อ
เบื่อ
ไม่รู้จะโทษใครดีวะ ลืมหมดเลย
หมดหน้ากลับบ้านละถือไปด้วยละ
ผมเตรียมสำรองมายังยังยังพลาดไปด้วยกันเลย ไถทิ้งให้หมดมันยังไม่หมดเลย ขนอ่อนอยู่นี่ ไถสวนขึ้นไปเลยนั่นแหละ อืม ไปเอารองฟันเบอร์หนึ่งมานี่
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ดัง
เบอร์หนึ่งถอยสุดเลย ให้มันเป็นเบอร์หนึ่งครึ่งอ่ะ เอาเก็บจอนออกเก็บจงเก็บจอน
งวด งวดที่แล้วมันอั้น สามสิบหกตัว
นะ
งวดนี้จะอั้นกี่ตัวอั้นเกือบครึ่งหนึ่งของที่มัน
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาสิคะ
ออก นั่งนับอั้นเลขอั้นโอ้โหจบ
ไปเลยไปเลยด้านหลังเลย
จริงๆเออมันอั้นอั้นแล้วเขาไปเอาอะไร
มันกินไหมอ่ะ ถ้าไม่กินก็ปรับเป็นเบอร์หนึ่ง
อ๋อ
ตะแคงไม่ไหวไหมมันไม่วางผิดอ่ะ
โอ้ยอั้นสักเกือบครึ่งหนึ่งยังไงว่าออกอ่ะ
เออ ใช้มุมด้านขวาเออนั่นแหละ
ยังคิดว่าเอออั้นห้าตัวหกตัว นี่แม่งอั้นสามสิบหกตัวงวดที่แล้ว
ตะแคงเยอะๆหน่อยตะแคงอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย มันถึงจะกินผมถ้าอย่างเงี้ยมันไม่กินอย่างเงี้ย
มันก็ต้องมีออก มันเกือบครึ่งร้อยเข้าไปแล้วอ่ะ
เอาเร็วไถไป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 
เออมันอั้นจนไม่มีตัวจะซื้อ
ไป
ก็แต่ก่อนสามตัวไม่อั้นนะเดี๋ยวนี้สามตัวไม่ก็อั้น
นั่นแหละไปไปไปเลยไป
เออ
ตวัดขึ้นนิดเดียวนิดเดียวจะสูงจะสูงนิดเดียว
แต่ก่อนเราไม่ซื้อสองตัวเราซื้อสามตัวนะแม่งเดี๋ยวนี้อั้นยันสามตัว
จะสูง ไป
ยังจะอั้นทุกอย่างเลยนักขึ้นขาสวย
ไปเลยไปไปตะแคงตะแคง ใช้มุมด้านซ้ายไป
อั้นจนเรางง
นั่นแหละฮะ
เนี่ยอย่างกับหวยแพงเนี่ยเพราะว่ามันทำกันไม่ได้
วันนี้ขอบคุณช่างตู่นครศรีธรรมราชนะขอบคุณคุณลุงด้วย
ทั้งหมดเลย เรา ไม่ซื้อกันมาเลย
ที่เป็นนายแบบให้กับ
แค่นั้นจบ
พี่น้องประชาชนได้ชมกัน
นี่มันทำออกมาแล้วมันขายของ
สถาบันสอนตัดผมอาจารย์ใหญ่ตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธินห้าสิบสองตรงข้ามตลาดสด ยิ่งเจริญเขตสายไหมนะกทมนะ หาไม่ยากครับอยากจะเรียนแต่ผมก็สอบถามรายละเอียดเข้ามามีค่าใช้จ่ายนะสอนฟรีเฉพาะใน YouTube นะครับ เอาไปฝึกฝนกันเอาไปลดค่าใช้จ่ายนะ วันนี้ลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย มีทั้งอาจารย์ลิต้าหนองคายช่างตู่นครศรีธรรมราช ช่างชวีแจ้งวันละสิบสี่เจ้าของร้านมาเองนู่น ชนิตยาหนองบัวลำพูอยู่นู่นนะครับ นี่ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย